สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับบ่าวม็อบพามา เบิ่งควายนะครับ มูล่าหรือควาย เป็นมูล่านะครับมีเทิงมูล่ามีเทิงจับนะครับ พี่น้องของ ลุงอ็อดนะครับผม อยู่ที่อำเภอบ้านนานะครับ ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาเลยนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับผม
นครนายก
เอ้ยนครนายกใช่ไหมครับลุงโทษที่นะครับพี่น้องอยู่นครนายกนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเลาะเบิ้งในฝูงนะครับว่า อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับว่า เหลือจักโตนะครับพี่น้อง ปะนะครับ
ลูกโกหัง
อ่ะนะครับ พามาเบิ้งลูก โกหังนะครับ ลูกสาวโกหังนะครับ <coughs> ขวบหนึ่งพอดีแหละครับลุงหรือขวบนิดๆ
ก็อ่อนๆอ่อนๆหน่อยเราสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนอะไรเงี้ย
อ๋อ ขวบนิดๆนะครับพี่น้อง สวยๆนะครับ คล้ายๆตัวเหมือนตัวของผมเลย
อืม
ลักษณะเดียวกันเลยครับ
พ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกันนะครับอันนี้แม่เขาตัวใหญ่ไหมครับลุง
นี่ก็แม่มัน นี่ตัวไม่โต
โอ้ <coughs> แม่ตัว
เนี่ยควายขวบจะเท่าแม่อะไรไหมเนี่ย
แม่ตัวบ่สูงนะครับพี่น้อง แต่ว่า <coughs> แต่ว่าให้ลูกดีนะครับนี่ แต่ตัวของผมมันหางขาว
อืมนี่ก็ขาวแล้ว
หางขาว เหลือกี่ตัวครับลุงลูกโกหัง
ไม่รู้เหลือกี่ตัวนะอยู่ในฝูงเนี่ยมันจำไม่ก็ได้หรอกดูแล้วจำไม่ได้
อ๋อ ฝูงนี้เหลือกี่ตัวครับลุง
ประมาณสัก เอ่อ เจ็ดแปดสิบแล้วมั้ง
อ่ะประมาณเอาแปดแปดสิบตัวนะครับ
ประมาณนะ ประมาณเจ็ดแปดสิบ นั่นแหละประมาณ
ประมาณแปดสิบตัวนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า สมบูรณ์อยู่นะ
พอได้พอได้
พอได้นะครับ
พอได้ควายมันเหลือไม่มากแล้ว
ครับ
อาหารพอ เนี่ยโครงสร้างพวกนี้โครงสร้างเนี่ย
ครับ
สร้างดี
ไปลุงพาเดินดูหน่อยครับ
อ่าไป
อันนี้ลูกสาวนะครับเนี่ย
ลูกสาวไอ้โกหัง
อ๋อ
แม่ไม่ใช่
เปิดราคาไหมครับลุง
ก็ดรต๋องจองแล้วตัวนี้
อ๋อ
ให้ดรต๋องไปทีนี้ดรต๋องจะเอา
ปล่อยไปเท่าไหร่ครับลุงตัวนี้
ไม่แพงไม่แพง
อืม
<laughs> ไม่แพง
เท่าไหร่ครับพอบอกได้ไหมครับ
แพ้ได้เราพวกกันนะดรต๋องพวกกัน
อ๋อ
ให้แกตัวนี้ให้ผมพูดพูดตรง ผมเคยไปดูยูทูบที่ชัยนาท
ตามมาแล้ว
ไม่เป็นไรไอ้ชัยนาทเนี่ยเขาบอกสองแสนแต่ผมไม่ถึงแล้ว
อ๋อ
ตองให้กันพวกกันให้ทั้งแค่ห้าหมื่นก็พอแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ก็ให้แค่สองตัว ให้ไม่มาก
อ๋อ ถือว่าพวกกันนะครับ
เออพวกกันพวก มันไม่มันไม่มันไม่นั่นหรอกมัน
คนอื่นเขาก็ร้องนะนะ ร้องสูง
น้องสูงน้องสูง
แต่ไม่ใช่ราคาขายนะเป็น
ไม่ขาย
ราคาร้องอ๋อ
ไม่ใช่สวัสดี
พ่อพันธุ์ตัวใหม่
อ๋อ
สวัสดี นะ
จับไป
ไหนอ่ะ
มันติดเจ้าของเลย
เอามาอยู่มันมาอยู่กันนี่เดี๋ยวแล้วอยู่ ช่างภาพหน่อยมาอยู่ช่างภาพหน่อยเดี๋ยวแหวนจะนั่นก็
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ทองมาด้วยมานี่มานี่
มาเนี่ยทองมาเนี่ย
นี่ลูกจวบ
อ่า
นี่ควายลูกจวบนี่ใหญ่
ครับ
ตัวนี้
อ๋อ มีทั้งของลุงอ็อดกับลุงจวบนะครับ
<coughs> เออจวบด้วยจวบ
รวมกันนะครับผม
นี่ที่ซุ้มนี่มันจวบซุ้มนี่จวบ ดูใครแหวนเดี๋ยวไปกวนเขาเดี๋ยวไปดู
เพชร
อ่ะ
นี่ตัวใหม่พ่อพันธุ์ตัวใหม่
สวัสดี
พามาดู
เพชร
อ่ะ อันนี้ลุงจวบนะครับผม
ดูจวบนะจวบสูง ร้อยเจ็ดสิบมั้ง
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับลุง
เพชรเพชรเพชรชื่อเพชร
เพชรนะครับ
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวจับดีๆนะครับ จะขอถ่ายรูปด้วย
เชือกเส้นใหญ่
ไม่เป็นไรครับ
เพชรตัวนี้พ่อพันธุ์ตัวใหม่
อ๋อ เป็นพ่อพันธุ์ใหม่เลยนะครับ
ครับอ่าอ่า
เป็น ตัวนี้ที่ใช่ไหมครับที่ว่าจับร้อย
เออเออตัวเนี้ย
ตัวนี้นะครับ โอ้ สูง
อ่า
สูงใหญ่นะครับ สูงใหญ่หลายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาวนเบิ้งนะครับ ถือว่า
ร้อยร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเหรอครับ
มันยุบมันไม่สบายทั้งสองสามวันเนี่ย
ก็ประมาณ อ่ะ เอาระดับสายตานะพี่น้อง มีร้อยหกสิบห้าขึ้นนะครับ
ร้อยหกสิบห้าขึ้น
ร้อยหกสิบห้าขึ้นแน่นอนนะครับ
ร้อยหกสิบห้าขึ้น
จับร้อยนะครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับ เบิงเขา
เจเพชร
โอ้ ตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
สูงใหญ่นะครับ กระดูกแข้งขาดี
พอพันอ่า
แข้งขาดีนะครับพี่น้อง
เชื่องเลี้ยงง่ายให้ลูกใหญ่
อ๋อเชื่องนะครับ มีผลงานยังครับลุง มีลูกยัง
ยังยังทีนี้เพิ่งมาเพิ่งมา
อ๋อ เพิ่งจับมานะครับ
เพิ่งจับมา
ของของลุงมีกี่ตัวครับ
มียี่สิบตัว
ยี่สิบตัวนะครับ ไป พาเดินดูได้ไหมครับลุง
ได้ได้ไปเลยเดินมานี่เลยมา
ไป ปล่อยเลยก็ได้ครับ หรือว่า
เดี๋ยวปล่อย
มันกวนไหมครับ
ไม่กวน เชื่อง ขี่ได้
พาไปดูนะครับ ในฝูงนะครับ มีตัวเปิดราคาไหมครับลุงของลุง
ตัวตรงไหนเปิดราคาบอกเขา
โน่นตัวโน่นเปิดราคาไหนตัวไหน โอ้ตัวนั้นก็เปิดราคา
ราคาบอกเขาราคาเท่าไหร่
ไปไปไปดู ตัวเปิดราคาก่อนนะครับ
โทรมาหาลุงวัดก็ได้
เออโทร
อ่า
หาลุงอ็อดน่ะ ตัวเนี้ยเปิดราคาเขาตีมาให้แสนนะยังไม่ให้ ตัวเนี้ยนะไป
ตัวไหนครับ
ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยยักษ์น้อยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยอ๋ออ๋อ
แม่นี้แหละครับ
เออแบบเนี้ยครับ
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อโอ้หางยาวหางงามดีนะครับพี่น้อง
ยาว เนี่ยเขาตีไว้แสนยังไม่ให้
อืมลุงจะเปิดเท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้เลย
อ๋อ
เราจะเลี้ยงไว้ก่อนเล่นๆก่อนเนี่ย เขาเปิดมา
อ๋อ
ตัวไหนตัวไหนเนี่ยสอง
ให้แล้วแสนหนึ่งจะไม่ให้เขา
ตัวไหนเนี่ย
นี่
ตัวฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้หรือกลาง
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เอาฝั่งโน้นตัวใหญ่หน่อยนะ
ฝั่งเตอร์ตัวใหญ่เนี่ยแหละตัวใหญ่
อ๋อเขามาให้แล้วแสนหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่ขาย
เออ ยังไม่ขาย
ยังไม่เปิดใช่ไหมสรุปยังไม่เปิด
ยังไม่ ยังไม่เปิด
อ๋อมีตัวเปิดไหม
ขายก็บอกสิเปิดไปเลย
ยังยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดแล้วบอกควายมันกำลังผอมอยู่มันกำลังเพิ่งจะกินหญ้าใหม่
ไรของเราก็เปิดราคาแต่
อ๋อ
เออเออเออ
เขาเอาก็เอาไปใช่ไหม
เออเออ เปิดมาเที่ยวชมได้ เฮ็ด
โลกรีบนม
ก็
ลูกมันรีดนมอย่างนี้
ถือว่าสมบูรณ์ก็สุปีอยู่นะครับตอนปีผมมาบางหันมันบ่ค่อยสมบูรณ์
เออดีกว่าดี อืม
อืม
เดี๋ยวไปดูดู
กำลังเป็นสัตว์
มา
สวัสดี
อ๋อโอ้เป็นสัตว์แล้วนะครับ
ดี มันมันผิดเจ้าของมันก็
ขึ้นแล้วนะครับ
มัน แหลน
มีไหมของลุงอ็อดมีตัวเปิดไหมครับ
ก็ ยังยังยัง
ทางทางเรื่องยังไม่ได้เปิด
อ๋อ
มันควายมันจะว่ามันผอมอยู่
อ๋อ
แหวน
แหวนนะเห็นไหม
เดี๋ยวไปดูสวัสดีดูสวัสดีไป
ครับ
สวัสดีได้นะ
<laughs> ควายบางคนเขาบอกมูล่ารู้เจ้ามัน
ดุเห
เยอะ
ดู
รอบาง
เหมือนกัน
เออ
คนก็บอกว่าดุนะครับ
ดู เดี๋ยวนี้ดูควายสวัสดีนี่นี่ตัวนี้ เดี๋ยว
เรื่องการสะพาย
สวัสดี สวัสดีลูกสวัสดีดิ
แปดที่
สวัสดีสวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
อ่ะนี่นะครับ
สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี
อ๋อ
สวัสดีสวัสดีอ่ะสวัสดีอ่าสวัสดีสวัสดีอ่ะ
อ่ะ
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เห็นเลย
อ่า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 
บอกก็ลงนะพี่น้องบ่ บ่ได้จับบ่ได้กระตุกเชือกนะครับ
สวัสดีสวัสดี
อืม
สวัสดีกันสวัสดีกันลูกสวัสดีกันสวัสดีเอา มามามานี่สวัสดีกัน
ตื่นผมนะครับพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีดิสวัสดีดิสวัสดีดิ
อ่านี่นะครับพี่น้องโอ้
เออเอาสวัสดีเอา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 
คุกลงเองนะครับพี่น้องควายไทยยังได้จับอยู่นะครับ ยังได้จับยังได้ เอ กระตุกเชือกนะครับแต่อันนี้ใส่คำสั่งเลยนะครับ โอ้ โอ้เชื่องมากนะครับ
โลสันโลสวัสดีได้
<laughs> เชื่องนะครับพี่น้อง โอ้ชุดนี้เหลือสาวๆเยอะนะครับ
เออสาวเยอะที่ตัวใหญ่ๆเขาเอาไปหมดไง
เอาไป
ตัวใหญ่เขาไปหมดแล้วก็เหลือควายควายเล็กๆโตถึงโตขึ้นมา
อ๋อ
เห็นพ่อพันลูกลูกไอ้โกหังนี่
ครับ
นี่ลูกโกหัง
สวยๆนะครับ เหลือรุ่นสาวๆไว้ทดแทน
จับร้อยหนึ่งจับร้อยหนึ่ง
อ๋อ
จับร้อย
เดี๋ยวให้ดูจับร้อยนะครับ
จับร้อย
อืม นี่นะครับ นี่คือจับเลือดร้อยเลยนะครับ
ตัวหลังลูกเขาตัวหลังลูก
เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับลุง
เหลือจับร้อยนี่เหลือเขาพูดก็พูดเลยประมาณแปด เก้า วันสิบกว่าตัวที่เหลือไปจับร้อยนะ
สิบกว่าตัวนะครับ
สิบกว่าตัว อันนี้ก็ลูกผสมจากสามสายเลือด บางตัวก็เล็กหน่อยบางทีมันก็อาจจะเป็นเลือดชิดบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ครับ
ถ้านอนน้ำหลายวันแล้วหนาว
<laughs> อากาศดีนะครับ
เห็นตัวแปลกก็มันดม
แต่ไม่ดุนะครับพี่น้อง
หายแดงสวัสดีนะ
เข้ามา เยี่ยมชมเที่ยวได้นะครับ
บ้านลูกบอก
นี่ตัวนี้เขาจะจบลงผมเนี่ยเนี่ย
นะ
เนี่ย ยกหัวเนี่ย
ลูกจะเบี้ยวมาจะเบี้ยว
เออนี่ตัวนี้เขาจะปล่อยนี่
ตัวไหนครับ ตัวสูงนะครับ
สูงสูง
เท่าไหร่ครับลุง
เดี๋ยวต้องถามเขาดูเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปไปบ้านเขา ไป <coughs> ฝูงเขาแล้วก็ถามดู
ราคาต้องถามนะครับนี่ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้จะมาจากตะเบี้ยว นะครับนะ ตัวนี้จะมาจากตะเบี้ยว
เห็นแต่ท้ายนะครับนี่นี่ ยกหัวขึ้น
ไม่รู้จะปล่อยหรือเปล่านะเดี๋ยวถามดู
ต้องถาม
เฮ็ดไม่ละมาแล้วเชื่อ
อืม ต้องมาดูนะลุงนะ
นะต้องมาดู
เข้ามาดูนะครับ แล้วก็มาถามเบิ้งนะครับ
ดูแล้วมาคุยกัน
มาคุยกันนะครับผม
บอกมาบ้านลุงจวบอะ
เดี๋ยวขอเบอร์โทรลุงอ็อดหน่อยครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามแปดห้า
สามแปดห้า
ห้าเก้าสี่สี่
ห้าเก้าสี่สี่นะครับ ก็เป็นเบอร์โทรของลุงอ็อดนะครับ พี่น้องก็โทรมาสอบถามนะครับ ผู้ใด อยากมาเที่ยวมาเล่นนะครับ หรือว่าอยากได้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับควายมูล่าควายจับนะครับ ก็ได้นะครับพี่น้อง หรือสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ ลองโทรมาก่อนนะครับพี่น้อง อยากได้อีหลีก็ค่อยเข้ามาเบิงมา มาถามเบิงนะครับ พี่น้องมาเลือกเอาเบิงนะครับ ถ้าก็น่าจะมีตัวพอแบ่งอยู่นะลุงนะ
ครับพอได้พอได้
พอได้อยู่นะครับ
อืมมันมี <coughs> มันมีหลายเจ้ามั้งพี่ชายบ้างอะไรบ้างหลายเจ้า
ครับ แต่ก็เลือดก็ใกล้ๆกันนะครับ พี่น้องสายเลือดนะครับ โอ้เหลือ เมื่อก่อนฝูงใหญ่เลยนะลุงนะ
ก่อนพุงใหญ่
สามร้อย
ขายไป สามร้อย
สามร้อยกว่าตัวนะครับ
ใช่ทีนี้ขายไปมั่งอะไรมั่งเดี๋ยว มันสถานที่เรามันชักเริ่มแคบลงแคบลง
ครับ
อะไร
ก็เก็บแม่ แม่สาวๆไว้แทนนะครับ แทนรุ่นใหญ่ๆ
แต่สาวเออมัน คนกำลังจะโตมั่งอะไรมั่ง
ตัวนี้ก็ร้อยไหมครับลุงเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ไม่ใช่ร้อยนี่น่าจะเป็นลูกไอ้โกหังเด็กคนนี้
ตัวผู้หรือตัวเมียครับตัวผู้
ตัวผู้แล้วลูกเนี่ยลูกโกหัง
โอ้เนี่ยเนี่ยหัวอย่างเงี้ยได้เลย
อืมลูกโกหัง
ลูกโกหัง
อืม
ว่าดูดูง่ายมากนะครับ
อืม
ดูหัวนะครับ
อืม เนี่ยลูกโกหัง
อืม
เนี่ยคอยลูกนี้ลูกในลูกโกหัง
หัวเบื้องง่ายนะครับ พี่น้องลูกโกหังหัวใหญ่นะครับ
นี่ลูก <coughs> นี่ตัวเลือดร้อยตัวผู้เลือดร้อย ตัวนี้จะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ต่อไป ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนครับ อ๋อตัวหลังนู่นนะครับ
ตัวนี้
ตัวที่ออกอยู่คอกลุงหรือเปล่า ตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
ที่ผมมาแล้วมันออกเล็กๆอยู่ตอนนั้นน่ะ
เออเออใช่
ที่อยู่ข้างล่างอะนะครับ
เออเนี่ย
โอ้
สวัสดีสวัสดี
นี่นะครับพี่น้อง
สวัสดีอ้าวสวัสดีหน่อยสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน จะหนีไปไหนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีลูกสวัสดีเอออ้าวสวัสดีอ้าวอ้าวอ้าว
แน่นอนนะครับ ได้ฝึกได้อะไรไหมลุง ฝึก
คือตัวนี้ซื้อจากนายกเอกมา
อ๋อ
เอกมาแล้วเขามันเขาก็เขาก็ไม่ได้เขาก็ มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็แค่สวัสดีสวัสดีมันก็คุกเข่าบางตัวก็ต้องว่าก็ต้องจับเชือกกระตุกนะ
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ไม่ต้อง
ถือว่าเชื่องนะครับ
แล้วก็ถามว่าเชื่องก็ไม่เชื่องแต่มัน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 คล้ายๆแสนรู้เออ
แสนรู้นะครับ
แสนรู้เออ
นะครับ
สวัสดีใหม่ดิลูกสวัสดีใหม่ดิสวัสดีใหม่ดิสวัสดีใหม่ดิเออสวัสดีอ่ะสวัสดี
อ๋อ ถือว่าออกคำสั่งได้นะครับ พี่น้อง ฟังรู้เรื่องนะครับ
นี่ตัวนี้ตัวลูกเลือดร้อยลูกไอ้โกหัง
ตัวนี้ก็ลูกโกหังใช่ไหมครับ
ลูกโกหัง
โอ้โอ้หัวมัน อันนี้โทรมไปหน่อยนะครับ พี่น้อง
โตโตมันไปอยู่คือแม่ไม่ค่อยสบายแม่มันตายไปแล้ว
ครับ
แม่ไม่ค่อยสบายกินเชือกเข้าไป กินเชือก
โอ้ตัวนี้เต็มเลยนะครับพี่น้อง หลายคักนะครับ ถือว่าหลาย ถ้าเป็นจับนี่ต้องเลือกหัวใหญ่ๆใช่ไหมลุง
อืมหัวใหญ่ๆหัวใหญ่กระดูกใหญ่ๆหัวใหญ่กระดูกใหญ่ๆ
อ๋อ นี่นะครับพี่น้องเบิ้ง หัวนะครับ แต่ละตัว หัวใหญ่ๆ ตัวไหนหัวใหญ่แสดงว่าเลือดจับสูงใช่ไหมลุง
อืมใช่ใช่
จับสูงนะครับ แล้วก็เขาใหญ่นะครับ
กระดานเขาใหญ่เขาตก
กระดานเขาใหญ่ๆ
เขาตกลงมาหาหูเออที่หู
ที่หู นะครับ เขาตกลงมาหาหูก่อนนะครับ แล้วก็ม้วนขึ้นนะครับ
นี่อย่างสวัสดีอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยสวัสดีอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่นะครับ ลักษณะเขานี่สิลงมาหาหูก่อนนะครับ แล้วก็ม้วนขึ้น แต่ถ้าเป็นพวกมูล่าล่ะครับลุง
มูล่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มูล่าจะเป็นอย่างนี้ แต่นี่กระจับละเขาเขาจะม้วนอย่างนี้มูล่าน่ะ
อ๋อ ครับ เขาม้วนเหมือนกันแต่ว่า
เขาม้วนเหมือนกันแต่เขาเล็ก
เขาเล็กนะครับ
เขาเล็ก
เขาจะไม่ตกลงไปหาหู
เขาไม่ตกไปหาหูมันจะขึ้นเลย
ครับ
ขึ้นเลยเป็นมูล่า
อ่ะ
เราจะไปดูฝูงนึงนะ
ไปนะครับ มื้อนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ลุงออสนะครับ ที่พามาดูนะครับ พี่น้อง เยี่ยมชมนะครับ อัปเดตให้พี่น้องในเบื้องนะครับ ฝูงของลุงออสนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวม็อบนะครับ กับช่อง YouTube ไอ้บ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับก็ ติดตามได้นะครับ ทางเพจวรชินาฟาร์มนะครับผม คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ